สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินนะครับที่ดินพร้อมโรงงาน
เลี้ยวขวามือนะจ๊ะนะ
เลี้ยวขวาตัดเลย
ตรงพุทธติพระจะเป็น
พูดเนี้ยอ๋อ ครับ
นี่แหละค่ะตรงนี้หันไปนี่ก็หัน
อ๋อนี่
ค่ะ
พาไปดูที่ดินครับที่ดินพร้อมโรงงานนะครับโรงงานยังสร้างไม่เต็มร้อยนะครับ
เนี่ยค่ะ
เข้าตรงนี้นะ
เดี๋ยวเข้าตรงนี้ค่ะ
วัดพระธาตุดอยขาวนี่ไง
แล้วก็ต้องเข้า
วัดพระธาตุดอยกองข้าวนะครับ
เจ้า
เข้ามาตรงนี้อีกหน่อยนะครับ
ก็เลี้ยวเข้าหันได้เลยจ้ะเพราะว่าตั้งแต่ต้นนี่ไป
อ๋อ เข้ามาตรงนี้อีกหน่อยครับแล้วก็
ค่ะเข้าไปข้างใน
เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ โอ้งามขนาดนี้
งามค่ะ <laughs> มีฝรั่งถามซื้อแต่ก็ยังบานี่แต่
นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นโรงงานนะครับ โรงงานตอนทีแรกเขาจะทำเป็นโรงงานเกี่ยวกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับนักเรียนนะครับ แต่ว่า พิษโควิดอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับ เขาจะขายอยู่ที่21ล้านครับ ราคานี้ก็ลองมาคุยกับเจ้าของได้ครับที่ตรงนี้ ตั้งเขาจะมี2โฉนดนะครับอีกโฉนดหนึ่งจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อีกโฉนดหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ มันจะมี2โฉนดนะครับ โฉนดแรกนะครับที่โกดังตรงนี้ทำอยู่นะครับ เลขที่โฉนดนะครับ54718หน้าสำรวจ858เลขที่ดิน195ครับ ที่ตรงนี้อยู่ตำบลดอยฮังนะครับ คนเหนือเรียกดอยฮังดอยฮังนี่นะครับ อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ครับ2ไร่1งาน 7.8 ตารางวานะครับ750 บาทต่อราคา750 บาทคือราคาประเมินนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ นี่ฝั่งซ้ายตรงนี้ เนื้อที่1ไร่2งานนะครับ เลขที่โฉนดนะครับ เลขที่โฉนดนะครับ164275นะครับหน้าสำรวจ1468เลขที่ดิน931ครับ เนื้อที่1ไร่2งานนะครับตรงนี้ไม่มีราคาประเมินครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ตั้งแต่เสานะครับเสาเล็กๆนะครับ ไปจนถึงฝั่งโน้นครับที่เป็นเสาสูงๆนะครับจะเป็นสวนมะพร้าวครับ เขาจะขายรวมกันนะครับหรือว่าจะแยกก็ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าแยกฝั่งโรงงานเนี่ยครับที่ว่า2ไร่กว่าเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่13ล้านนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้น8ล้านครับ ถ้าแยกนะครับ13บวก8เป็นเท่าไหร่21ใช่ไหมน่าจะใช่ครับ สมมุติว่าถ้าจะแยกนะครับแปลงฝั่งโรงงานเขาจะขายอยู่ที่13ล้านนะครับแล้วก็ฝั่งโน้น8ล้านนะครับ ถ้าสมมติ จะเอาแต่ฝั่งโรงงานนะครับ หรือว่าเอาทั้งหมดครับ ต้องมาปิดหนี้ให้เขาก่อนนะครับประมาณ11ล้านบาทนะครับ ถึงจะซื้อได้นะครับ หรือว่าถ้าจะแยกฝั่งนี้นะครับ แยกเอาแต่ฝั่งนี้นะครับต้องมาปิดยอดให้เขาก่อน9ล้านนะครับ ถึงจะออก ถึงจะซื้อขายกันได้นะครับ หรือถ้าจะเอาทั้งสองฝั่งก็ต้องมาปิดให้เขาก่อนครับ11ล้านบาทนะครับ ราคานี้13ล้านนี่ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ หรือว่าจะเอาทั้งหมดนะครับ21ล้านค่าโอนคนละครึ่งนะครับ เอาถ้าจะเอาก็ผมว่าที่ฝั่งโรงงานนี่จะคุ้มเลยครับ13ล้านด้านหน้าก็ จะเป็นลานกว้างๆนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น พวกต้นมะพร้าวนะครับเป็นสวนหย่อม ทำเป็นสวนหย่อมได้สบายครับด้านข้างจะเป็นรั้วนะครับรั้วปูนนะครับ รั้วปูนถึงแค่นี้เองครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานด้านข้างครับตรงนี้ครับ ก็มารีโนเวทอีกสักหน่อยนะครับตรงนี้ ก็ทำเป็นโรงงานได้แล้วครับ ที่ตรงนี้เขตมันก็จะตามแนวนี้เลยนะครับ แนวรั้วปูนนะครับ เสาเล็กๆนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ไปจนถึงนู่นครับเสาใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ ฝั่งมะพร้าวน้ำหอมพวกนี้เป็นของฝั่งโรงงานนะครับ เป็นฝั่งของเรานะครับ ดอยหัง เขาปลูกหญ้าไว้แล้วสวยเลยครับ เป็นสนามหญ้า โล่งๆแล้วก็มีพวกต้นพวกมะม่วงมะพร้าวครับ ฝรั่ง เนี่ยครับถึงหลักเขตตรงนี้นะครับ เขตตรงนี้ไปถึงนู่นเลยครับ ไปจนถึงด้านหลังเลยครับ นี่ครับด้านหลังพวกนี้ใช่หมดครับ โรงงานจะอยู่ด้านหน้านะครับ พวกนี้ก็ต้น อันนี้ต้นมะลิดไม้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคนภาคกลางเขาเรียกอะไรครับ อันนี้น่าจะเป็นมะไฟครับ อันนี้มะกอกครับ อันนี้ สะเดาครับ หน่อไม้มะม่วงเนี่ยครับหลักเขตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สุดเขตของลำน้ำเหมืองเลยนะครับด้านหลังจะเป็นลำน้ำเหมือง นี่ครับ หลักโฉนด ไอ้บ่อดินจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นรถขนดินเขาขนกันเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ครับเขา เอาพวกนี้มาปลูกเยอะเลย นี่ครับหลักเขตก็จะตามแนวนี้เลยครับแนวลำน้ำเหมืองนี่นะครับ ไปจนถึงเสาหลักตรงนั้นนะครับโน่นนะครับ ช่วงนี้ฝนที่เชียงรายจะตกเยอะหน่อยนะครับ พวกหญ้าพวกนี้ไม่ต้องได้รดน้ำครับ ลำไยลิ้นจี่มันจะออกพอดีครับออกช่วงเนี้ยครับ นี่ครับหลักโฉนดจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีลำธารเล็กๆไหลด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้อะไรไม่รู้ครับ กำลังขึ้นงามเลย อันนี้ก็ต้นมะนาว อันนี้ผมไม่แน่ใจต้นอะไรครับนะครับ น่าจะเอาไว้ประดับ สวน กล้วยไข่ครับ นี่ก็ต้นขนุน โซนตรงนี้จะเป็นด้านหลังโรงงานนะครับ ฝั่งโรงงาน ฝั่งโน้นจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ หลักเขตของฝั่งโรงงานจะถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะถึงตรงนี้แล้วก็เสาเล็กๆพวกนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้คือฝั่ง2ไร่กว่าครับฝั่งของโรงงานส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นฝั่ง8ไร่นะครับ ขายพร้อมกันนะครับ21ล้านครับ ไอ้ตรงนี้มะม่วงอะไรไม่รู้ครับดูฝ่ามือผมครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ บิ๊กบิ๊ก แล้วก็ต้นชมพู่ครับ ด้านหลังตรงนี้เป็นบ้านฝรั่งนะครับ เห็นเขาบอก ดูเขาแต่งบ้านสไตล์จะ แหวกแหวกแนวนิดนึงนะครับ นี่ครับหลักเขตก็จะอยู่นู่นเลยครับ อยู่ตรงลำน้ำเหมืองนู่นนะครับ นี่ครับแล้วก็ฝั่งนี้ นี่ครับตามแนวนี้เลยครับ แนวรั้วสูงๆตรงนี้ครับ พูดยังไม่ทันขาดคำครับฝนเริ่มลงมาอีกแล้วครับ เมื่อวานผมก็ไปถ่ายอยู่ที่ดอยลานครับ ถ่ายเพิ่งได้ครึ่งคลิปครับฝนตกลงมาอีกช่วงนี้ตก บ่อยมากครับ น่าจะเข้าฤดูฝนแล้ว ฝั่งนี้เขาก็ปลูก ต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ มะม่วง ส่วนฝั่งด้านขวาเขาก็เป็นสวนเหมือนกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เขาถุงดำๆคลุมไว้ครับ เสาไฟถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น มะขามป้อมครับต้นนี้ ชมพู่ แล้วก็ต้นพวกนี้น่าจะเป็นต้น คล้ายๆนะครับ ต้นไม้พยุงครับต้นนี้ คล้ายๆนะครับผม ไม่แน่ใจ แต่คล้ายๆมากครับ นี่ครับด้านข้างก็จะ นี่ครับฝั่งซ้าย เนื้อที่1ไร่กว่าครับฝั่งขวาเนื้อที่2ไร่กว่าครับ ตอนนี้ ผมจะพาเข้าไปดูโรงงานนะครับ ตัวโรงงาน เปิ้นจะให้ใส่กระจกอีกไหม ฝรั่งที่ว่าอยากจะซื้อนั่น
เอาที่ปุ่นจะเจ้านั่นน่ะแต่ไปมาแก้ก็บอกแก้ใส่หวานถ้าว่าจะให้ต้องทำสัญญาก่อนถึงจะแย่งอย่างนี้ได้เนี่ยเนาะ
อ๋อ อ๋อครับ โอเคนี่ด้านไหนเนาะ
จ้ะ ห้องน้ำก็ได้ค่ะ
อืมครับ
ว่างห้องหนึ่งโหล
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำสองห้องค่ะ
ห้องน้ำมี2ห้อง นะครับทำไว้สวยเลยครับ
มีห้องฟังมีห้องหนึ่งค่ะ
อ๋อสี
นี่หลัง ผู้ชายค่ะ
ห้องน้ำ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ
พวกแกปิดไปตลอดแต่ได้ยังนี่ไงเนาะ รับกุญแจเจ้าแต่ละว่าเปิดที่นี่
ระบบไฟเขาก็ทำไว้ให้แล้วนะครับแต่ไฟยังไม่ได้เข้ามาเลยเนาะ
ค่ะ ไฟนี่เข้าได้นะเจ้า
อ๋อครับ
นะ
นี่ครับ ห้องน้ำสภาพ 95% ฝนตกมาแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นข้างในโรงงานนะครับ กว้างขวางมากครับ เปิดสร้างมากี่ปีแล้วแม่
ตอนนี้นะเจ้านี่ตั้งอยู่ ประมาณ3 ปีอะ
ประมาณ3 ปีเนาะ
เจ้า
เขาสร้างมาประมาณ
ตั้งแต่เจอวิกฤตมันเลยเรือแพงถึงได้นี่ก็คือ
อ๋อครับวิกฤตโควิดนี่ช่วงพอดีเนาะ
เจอวิกฤตโควิดเลยแล้วก็นี่รัฐบาลสั่งของอย่างนี้เลยค่ะตรงนั้นแกก็
อ๋อครับ
สร้างเส้นเลย
อืม
แต่แค่ที่แกหัวประมาณ60 ล้านถึงอาคารนี่นะ
โอ
แต่โครงส้ร้างนี่แกแค่5 ล้านนะ
โอ้ จากโครงสร้างกับเกือบ5 ล้านละ
เจ้าเนี่ยตียังมาแล้วเนี่ย
อ่า โอ้
เนี่ยเจ้าก็เลยว่าป้าก็สนใจเจ้าเงินมันไม่ผมตรงนี้มันไปไง
โอ้ ครับอ๋อที่สร้างนี่เกือบ5 ล้านแล้วเนาะ
เจ้า
อืม
จะเนื้อตีของตั้งห้างเนี่ยผมกันหมอ
เนื้อตีต่างหากครับ
4 ล้านป่ายนะเจ้าเนี่ยค่ะโรงงานนี่น่ะ
อ๋อครับ แค่ที่สร้างไปนี้ก็ประมาณ4 ล้านกว่าแล้วนะครับเขาบอก นะครับฝนตกพอดีนะครับด้านนอก โอเคก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ นะครับด้านข้าง เหลือแค่ใส่กระจกครับใส่กระจกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ มีถนน ทางรถขึ้นมาครับ ถนนเป็นวิวครับวิวดอยอะไรไม่รู้ครับ ในตัวโรงงานนะครับเขาฉาบไว้ให้แล้วทั้งหมดนะครับคือมาแล้วไม่ต้องได้ฉาบอะไรอีกแล้วนะครับ มาถึงก็ทำความสะอาดและทาสีได้เลยนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ เขาฉาบให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงนี้ครับบันไดตรงนี้ครับจะมาทำใหม่ก็ได้นะครับเขาทิ้งเหล็กไว้ให้อยู่นะครับ พวกระบบไฟเขาก็ต่อไว้ให้แล้วทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลยครับ ชุ่มฉ่ำเลย ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ครับระบบ จ่ายไฟเขาทำไว้ให้แล้วทั้งหมดนะครับ เบรกเกอร์อะไรพวกนี้ครับสายไฟต่อไว้แล้วทั้งหมดนะครับ นะครับ ตรงนี้ถ้ามันจะมาทำบันไดก็มาทำได้นะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เขาทำก๊อกอะไรไว้ให้แล้วทั้งหมดครับ อ๋อ ผมเห็นตัวต่อครับก็เลยระแวงครับ เพราะว่าฝั่งโน้นจะมีรังต่ออยู่2รังนะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นออฟฟิศนะครับตรงนี้ จะทำเป็นออฟฟิศ นี่ครับด้านหน้าก็จะเห็นเป็น ด้านหน้าของโรงงานนะครับ พื้นที่กว้างมากครับตรงนี้ครับ โซนนี้ที่ดินนี่ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับราคาแรงมากครับ ตรงนั้นจะเป็นขู่ สะพานข้ามแม่น้ำ ที่ไปทางแม่สายครับ สะพานข้ามแม่น้ำของถนนบายพาส ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันออกจะไปอยู่ทางโน้นนะครับไอ้ตรงทางไปสนามบินนะครับตรงนี้ก็ไปสนามบินได้ครับมันจะไปโผล่ทางแยกที่ไปสนามบินพอดีครับ นะครับตรงนี้ครับ วันนี้อาจจะมืดๆนิดนึงครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากครับ ตรงออฟฟิศนี่เขาก็ ฉาบ ผนังอะไรให้แล้วทั้งหมดนะครับ คือจะมาต่อเติมได้อีก นิดนึงก็ อยู่ได้แล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านล่างครับ นี่ครับเวลาคุมลูกน้องก็เอาเก้าอี้มานั่งอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็คุมครับ <laughs> นี่ครับเหล็กอะไรเขาทำไว้แล้วให้ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ